นี่ครับพอเราเปิด power นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ FA นะครับโค้ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ก่อนอื่นเราจะรื้อดูนะครับ มีหนูไปกัดสายอะไรหรือเปล่านะครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมรื้อเครื่องมาดูนะครับ จะเห็นได้ว่ารังหนูนะครับ จะมีรังหนูแล้วก็มีสายไฟขาดนะครับ เส้นนี้นะครับ สายไฟไม่รู้ว่าข้างในมีขาดด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อดูแล้วก็สายนี่นะครับ นี่สำคัญก็คือสายน้ำนี่นะครับ สายน้ำขาดด้วยนะครับ สายวัดระดับน้ำนะครับ ตัวเนี้ยหนูกัดนะครับ สาเหตุนี่โอ้นี่สายนี่ขาดอีก สายตัวนี้น่าจะเป็นสายสวิตช์นะครับ สวิตช์อยู่ข้างบนนี้นะครับ สวิตช์ฝานะครับนี่เซ็นเซอร์ฝานะครับเนี่ยเราก็เลยไม่รู้ว่าโค้ดนี้ขึ้นโค้ดนี้อะไรเสียบ้างนะครับ <laughs> มันหลายอย่างมากนะครับ ทั้งสายไฟขาดดูดิครับนี่สายน้ำเซ็นเซอร์น้ำก็ขาดนะครับ แล้วก็สายตรงนี้อ๋อสวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ตัวเซ็นเซอร์เขาเรียกอะไรอะขาดความสมดุลของถังนะครับ ของผ้านะครับเนี่ยมันจะมาเตะขาตัวนี้นะครับถังมันจะเหวี่ยงนะครับ ถ้าถังมันเหวี่ยงแรงๆนะครับ มันจะมาเตะขาเดือยตัวนี้นะครับ จะมาเตะตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วสวิตช์มันก็จะมาทิปตัวนี้ มันก็จะเริ่มใหม่นะครับ เป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรขาดความสมดุลเนาะผ้าขาดความสมดุลแล้วก็จะเรียงผ้าใหม่นะครับ สวิตช์ตัวนี้ที่มันขาดไปนะครับ ส่วนจะถอดบอร์ดนะครับ จะมีน็อตตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งเราจะดูถอดดูบอร์ดถอดน็อตตัวนี้ออกตัวเดียวนะครับโอ้เดี๋ยวนะครับไม่มีคนจับช่วย ถอดน็อตออกเสร็จปุ๊บหลังจากที่เราถอดน็อตเสร็จนะครับ ให้เราผลักบอร์ดนะครับผลักไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับโอเคมันไปด้านนี้ ให้ตบไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูนะครับ สายแพรไม่ขาดนะครับ โอเคนะครับ สมบูรณ์นะครับ สายไม่ขาดหนูไม่กัดนะครับ ตัวนี้ขาดนะครับ เส้นนี้ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อนะครับ ต่อเส้นนี้นะครับโอ้ดูนิ้วมือนะครับ ไปทากาวปั๊มน้ำมาครับ <laughs> ซ่อมปั๊มน้ำเสร็จก็มาซ่อมเครื่องซักผ้าต่อ ยังไม่ได้ล้างมือล้างแล้วมันไม่ออกเป็นกาวนะครับกาวทาท่อ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะต่อข้างล่างนะครับต่อสายที่มันขาดนะครับแล้วก็จะลองเทสดู แต่ขึ้นโค้ดนี้เราเลยไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะว่า สายไฟก็ขาด ท่อน้ำสายน้ำ วัดระดับน้ำก็ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อดูแล้วก็จะลองเทสดูนะครับ หลังจากที่เราต่อสายเสร็จนะครับเราก็จะมาลองเครื่องนะครับเปิด แล้วก็ เดี๋ยวผมจะตั้งไปที่ซักด่วนนะครับลองเครื่องเฉยๆนะครับเสร็จแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ ตอนนี้เติมน้ำแล้วครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะซักจบไหมนะครับ ถ้าจบก็คือโอเคใช้ได้เลยนะครับ ครับหลังจากเติมน้ำเสร็จก็เริ่มซักแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ที่14 นาทีนะครับ ตอนนี้เหลือ8 นาทีนะครับก็เติมน้ำเข้าไปอีกล้างรอบ2นะครับ หลังจากที่ลองจนจบโปรแกรมนะครับรู้สึกว่าถังปั่นไม่หมุนนะครับ ซักได้อะไรได้นะครับแต่ถังปั่นไม่หมุนเดี๋ยวผมจะลองเฉพาะสปินดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาต่ำสุดนะครับนี่ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ลอง นี่นะครับ ถังไม่หมุนนะครับ หมุนแต่จานนะครับ นี่นะครับเครื่องซักผ้าหนูกัดสายไฟสาย น้ำเซ็นเซอร์น้ำนะครับ เสร็จแล้วผมลองเครื่องแล้วมันซักได้แต่มันปล่อยน้ำได้แต่มันไม่ปั่นแห้งนะครับไม่จับถังปั่นนะครับ ก็เลย หงายท้องลงดูนะครับ มาดูว่า ข้างล่างถังมันติดหรือมันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าทิ้งไว้นานนะครับ ลูกปืนขึ้นสนิมหรือเปล่าแล้วก็ถังติดหรือเปล่านะครับ ก็เลยมาดู ก็จะเห็น มีผิดสังเกตอยู่ครับจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ เห็นสายดึงน้ำไหมครับตัวเนี้ย สายตัวนี้มันจะดึงน้ำทิ้งนะครับดึงน้ำทิ้งเสร็จแล้วมันก็จะเกาะ เกี่ยวตัวนี้เนี่ยเกี่ยวคาร์ดตัวนี้นะครับเนี่ย ปลดคาร์ดเนี่ยมันจะเกี่ยวอย่างนี้นะครับแต่มันหลุดออกมาอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ย มันหลุดออกมา เขาน่าจะแกะซ่อมหรือว่าหลุด ตอนไหนไม่รู้นะครับเพราะว่าเจ้าของเขาแกะดูก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ขาดนะครับสาย ตัวนี้สายผมสายใหม่นะครับแต่ว่ามันสั้นนะครับยี่ห้อนี้มันจะสายยาวนะครับสายน้ำเซ็นเซอร์น้ำ ผมก็เลยใช้วิธีต่อนะครับ ต่อแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ทากาวดีๆนะครับ ทากาวดีๆ แล้วก็เอาท่อน้ำที่ใหญ่กว่าท่อนี้นะครับ แล้วก็ทากาวแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใหม่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ตัวดึงน้ำเข้าไปนะครับ นี่ใส่แค่นี้นะครับ ตัวดึงน้ำพร้อมกับดึงคาร์ดนะครับ ตัวนี้นี่ ดึงคาร์ดมันจะจับถังให้ถังใหญ่ปั่นแห้งนะครับ วิธีการทำงานตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ นี่ถังในคล่องนะครับ ถังในคล่อง แต่เวลานั้นก็จะดึงน้ำปล่อยน้ำปุ๊บมันก็จะจับถังใหญ่นะครับโอ้หมุนคล่องอยู่นะครับ จับถังใหญ่หมุนคล่องอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองใหม่นะครับ ครับหลังจากที่เราใส่ตัวดึงคาร์ดเข้าไปเสร็จนะครับ เราจะมาเปิดเครื่องนะครับ ผมจะตั้งไปที่ spin นะครับ ปั่นแห้งอย่างเดียวนะครับ 7 นาทีนะครับเสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่ามันจะปั่นแห้งไหมนะครับอันนี้ก็ปล่อยน้ำทิ้งไปแล้วนะครับ เปิดน้ำได้แล้วนะครับ ปล่อยน้ำทิ้งแล้ว จับถังปั่นแล้วนะครับ จับได้แล้ว มันจะดึงน้ำปล่อยน้ำนะครับ พร้อมกับ ตัวขาวๆที่จะดึงคาร์ดนะครับ ดึงคาร์ด ปล่อยคาร์ดนะครับ ให้ไปจับถังปั่นนะครับ จับถังใหญ่นะครับ ถ้ามันไม่เกี่ยวตัวนั้นนะครับ มันก็จะหมุนแต่จานนะครับ หมุนแต่จานตัวซักนะครับ เนี่ยก็โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ จุดเล็กๆนะครับ ที่มองข้ามนะครับ บางทีเรา ผมก็ไม่ได้ตรวจเช็คตั้งแต่แรกนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปรื้อดูลูกค้ารื้อดูก่อนนะครับ รื้อดูแล้วอาจจะหลุดนะครับ ไปดึงนู่นดึงนี่นะครับ หลุดออกมานะครับ เพราะว่าเขาก็หาจุดซ่อมนะครับ <laughs> ตอนนี้ลูกค้าเขาเปิดฝาหลังออกมาแล้วเขาก็รื้อดูนะครับ อาจจะไปดึงเกี่ยวหลุดออกมานะครับ ตอนนี้ก็โอเคใช้ได้แล้วครับ ขึ้นอะไรนะ FA นะครับโค้ดนะครับ แต่เราไม่รู้สาเหตุว่า FA นี่มาจากตรงไหนนะครับ เพราะว่าสายขาด หลายจุดนะครับ แล้วก็สายน้ำเซ็นเซอร์น้ำก็ขาดนะครับ นี่นะครับก็จบนะครับ เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่งลูกค้าได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ